เพื่อนนี่มันฤดูล่าเป็ดต่างหากเล่า
ใครว่ามันเป็นฤดูล่าเป็ดนะ จะบอกอีกทีนึงว่าว่าเป็นฤดูล่าอะไร นี่คือฤดูล่ากระต่าย
ฤดูล่าเป็ด
ฤดูล่ากระต่าย
ฤดูล่าเป็ด
ฤดูล่ากระต่าย
ฤดูล่าเป็ด
ฤดูล่ากระต่าย
ฤดูล่ากระต่าย
ฤดูล่าเป็ด
ฤดูล่ากระต่าย
โอเค ฤดูล่าเป็ดก็ได้ เอามาเลย ยิงเลย อืม โอเค นายฉลาดมาก
โอเค
นายทำให้ฉันเจ็บตัวนะ
เออ
อืมฤดูล่ากระต่าย
ฤดูล่าเป็ด
ฤดูล่ากระต่าย
ฤดูล่ากระต่าย
ฤดูล่าเป็ด ยิงเลย อืม ฉันจะบอกนายอีกทีนะ นี่คือฤดูล่ากระต่าย
โอเค ฤดูล่ากระต่าย
ฤดูล่าเป็ด ยิง เฮ้ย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 เพื่อน ฉันจะบอกอีกทีนะ มันเป็นฤดูล่าเป็ดต่างหากไม่ใช่กระต่าย อืม
ไม่นะเพื่อนเนี่ยมันฤดูล่าเป็ด หรือว่าฤดูล่าเป็ด
เนอะกระต่าย มันต้องเป็นกระต่ายแน่นอน
อะไรเพื่อนเนี่ยมันฤดูล่ากระต่ายต่างหากเล่าโธ่นายมั่วเล่า
อย่าเถียงสินี่มันเป็ดต่างหากแล้ว นี่แหละมันคือฤดูล่ากระต่าย ยิงเลย
อ๋อยิงมัน
อืม โอเค นายฉลาดมากเพื่อน
โอเค ตอนนี้เป็นฤดูล่าเป็ด
ฤดูล่ากระต่าย
โอเคนั้นนายชนะแล้วกันนะ
โอเคเพื่อนมึงได้จะชนะ แต่ฉันจะขอพูดอีกที ว่านี่คือฤดูล่ากระต่าย อืมหรือไม่ใช่กันแน่ นี่เป็นคงเป็นฤดูล่าเป็ดของฉัน หรือว่าจะเป็นลูกล่ากระต่าย ฉันก็ไม่รู้อะไรทั้งนั้น ฉันบอกอีกทีว่าเป็นลูกล่าเป็ด นี่แหละลูกล่าเป็ดยิงเลย
อะไร
โอเคบาส นายเป็นเพื่อนฉัน แต่ว่า ฉันรู้ว่าดีว่าต้องเป็นลูล่าเป็ด หรือจริงไหมที่เป็นลูล่าเป็ด
เออ
จริงหรือเปล่า นี่คือลูล่า
เฮ้ยแม่นั่นมันฤดูล่ากระต่ายต่างหาก
ฮะ เป็ดจริงๆไหม มันต้องเป็ด มันต้องเป็ดแน่นอน นายต้องเชื่อฉัน
โอเคเป็ด
โอ้ โอเค
Boring.